สมัยศึกษาสวัสดีค่ะ คุณครูชื่อคุณครูสิริพรกองสวัสดิ์นะคะ สอนในวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 นะคะ หน่วยการเรียนรู้ก็คือปัจจัยในการดำรงชีวิตของมนุษย์และสัตว์นะคะ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องปัจจัยที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิตของสัตว์ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูจุดประสงค์การเรียนรู้กันเลยนะคะ จุดประสงค์การเรียนรู้นะคะ นักเรียนสามารถสังเกตและอธิบาย สิ่งที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิต และการเจริญเติบโตของสัตว์ได้ค่ะ ทบทวนนะคะ ปัจจัยที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิตของมนุษย์มีอะไรบ้าง ลองมาดูกันเลยค่ะ ปัจจัยที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิตของมนุษย์ก็คือ อาหาร น้ำ และก็อากาศนะคะ ปัจจัยทั้ง3นี้มีความจำเป็น ต่อการดำรงชีวิตของมนุษย์นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะ วันนี้เราจะเรียนเรื่องปัจจัยที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิตของสัตว์นะคะ ปัจจัยสำคัญเลยสัตว์เป็นสิ่งที่มีชีวิตที่ต้องการอาหารน้ำและอากาศนะคะ เพื่อใช้ในการดำรงชีวิตเช่นเดียวกับมนุษย์นะคะ ปัจจัยที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิตของสัตว์ได้แก่อาหารนะคะ สัตว์ต่างๆต้องกินอาหาร สัตว์ต้องการอาหารเพื่อให้พลังงานแก่ร่างกาย ช่วยให้ร่างกายมีการเจริญเติบโตและดำรงชีวิตต่อไปได้ สัตว์แต่ละชนิดกินอาหารที่แตกต่างกัน ซึ่งสามารถจำแนกสัตว์ได้ตามลักษณะอาหารที่กินได้เป็น3ประเภทดังนี้นะคะ ปัจจัยที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิตของสัตว์อาหาร แบ่งออกเป็นสัตว์ที่กินพืชเป็นอาหารมีอะไรบ้าง ยกตัวอย่างนะคะ สัตว์ที่กินพืชได้แก่วัว ควาย กวาง ช้าง กระต่าย ม้า ยีราฟ กระรอกค่ะ นี่คือสัตว์ที่กินพืชเป็นอาหารนะคะ ต่อไปค่ะ ปัจจัยที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิตของสัตว์ อาหารชนิดที่2ที่สัตว์ที่กินสัตว์เป็นอาหารนะคะ คุณครูจะยกตัวอย่างสัตว์ที่กินสัตว์ได้แก่อะไร มีจระเข้ เสือ สิงโต ฉลาม งู กบ แล้วก็เหยี่ยวค่ะ นี่คือสัตว์ที่กินสัตว์เป็นอาหารนะคะนักเรียน เรามาดูต่อไปค่ะ ปัจจัยที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิตของสัตว์ก็คือหาอาหารนะคะ สัตว์ที่กินทั้งพืชและสัตว์เป็นอาหารมีอะไรบ้างนะคะ ตัวอย่างนะคะ ตัวอย่างสัตว์ ทั้งพืชนะคะที่กินทั้งพืชและสัตว์ได้แก่ เป็ด หมู ไก่ หมี หนูนา แล้วก็สุนัขค่ะ ปัจจัยที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิตของสัตว์อีกอย่างนึงก็คือน้ำนะคะ สัตว์ทุกชนิดต้องการน้ำในการดำรงชีวิต ถ้านักเรียนสังเกตรอบๆนะคะ บริเวณแหล่งน้ำตามธรรมชาติ จะพบได้ว่ามีสัตว์อาศัยอยู่มากมาย สัตว์ต้องดื่มน้ำเพื่อใช้ในกระบวนการต่างๆของร่างกาย ถ้าสัตว์ขาดน้ำเป็นเวลานานสัตว์ก็จะตายใช่ไหมคะ ต่อไปปัจจัยที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิตของสัตว์คืออากาศนะคะ สัตว์ทุกชนิดต้องการอากาศในการหายใจ เพื่อให้สามารถดำรงชีวิตอยู่ได้ ถ้ามีอากาศหายใจสัตว์ต่างๆก็จะ ถ้าไม่มีอากาศนะคะ สัตว์ต่างๆก็จะตายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสัตว์ที่อาศัยอยู่บนบก เช่น สุนัข แมว วัว ช้าง เป็ด ไก่ ก็จะหายใจโดยใช้อากาศที่อยู่รอบตัวเราใช่ไหมคะ สัตว์ที่อาศัยอยู่ในน้ำ เช่น ปลา กุ้ง หอย จะได้รับออกซิเจนจากอากาศที่อยู่ในน้ำค่ะ วันนี้คุณครูจะให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะคะป.3 เล่ม 1 นะคะ นักเรียนเปิดมาดูหน้า 22 เลยค่ะ หน้า 22 นะคะ นักเรียนดูค่ะ มีข้อที่ 1 นะคะ ข้อที่ 1 เขาถามว่าอะไร เดี๋ยวครูจะยกตัวอย่างค่ะ เขียนอธิบายความสำคัญของปัจจัยในการดำรงชีวิตนะคะ เมื่อกี้เราเรียนไปแล้วนะคะ ครูยกตัวอย่างนะคะ อาหารก็คือสัตว์เนี่ยกินอาหารชนิดตามที่ต้องการนะคะ อาหารกินเข้าไปเพื่อสร้างพลังงานสำหรับการทำกิจกรรมต่างๆ ทำให้ร่างกายมีการเจริญเติบโต หากขาดสารอาหารสัตว์ก็จะตายได้ใช่ไหมคะ ต่อไปน้ำ สัตว์ทุกชนิดต้องการน้ำในการจะดำรงชีวิต ถ้าขาดน้ำอาจจะทำให้เป็นไงคะ ตายได้นะคะ อากาศ สัตว์ทุกชนิดต้องการอากาศ อากาศในการหายใจเพื่อให้ร่างกายทำงานได้ตามปกตินะคะ มาดูข้อ 2 ค่ะ ก็คือการจัดกลุ่มที่กำหนดให้โดยการใช้เกณฑ์การกินอาหาร เมื่อกี้เราเรียนไปแล้วนะคะ แบ่งออกเป็น 3 เกณฑ์ เกณฑ์ที่ 1 ก็คือสัตว์กินพืช สัตว์กินสัตว์ แล้วก็สัตว์กินทั้งพืชและสัตว์นะคะ ยกตัวอย่างข้อที่ 1 ค่ะ สัตว์ที่กินพืชได้แก่วัว กวาง ช้าง กระต่าย ม้า ฮิปโป ยีราฟ แล้วก็กระรอกค่ะนักเรียน ยกตัวอย่างนะคะ สัตว์กินสัตว์และสัตว์กินพืชนักเรียนก็สามารถ ย้อนไปดูที่เราเรียนมาเมื่อกี้ได้เลยนะคะ เราไปดูข้อที่ 3 กันเลยค่ะ ข้อที่ 3 สัตว์ที่อาศัยอยู่ในน้ำต้องการอาหารและน้ำในการดำรงชีวิต นักเรียนเห็นด้วยหรือไม่นะคะ คุณครูจะให้นักเรียนตอบว่าเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยนะคะ ถ้าเห็นด้วยนักเรียนก็จะตอบในแนวว่า เห็นด้วย เพราะว่าสัตว์ที่อาศัยอยู่ในน้ำเป็นสิ่งมีชีวิตที่ต้องการทั้งอาหารและน้ำเหมือนกัน สัตว์ที่อาศัยอยู่บนบกนะคะ เหมือนกัน เขาต้องการเหมือนกับสัตว์ที่อยู่ในน้ำและบนบกนั่นเอง ถ้าตอบไม่เห็นด้วย ไม่เห็นด้วยเพราะสัตว์ที่อาศัยอยู่ในน้ำไม่ได้ต้องการแค่อาหารและน้ำแค่ต้องการอากาศที่อยู่ในน้ำเพื่อการดำรงชีวิตนะคะ นี่ก็คือแนวคำตอบนะคะ ที่คุณครูให้ทำแบบฝึกหัดไปนะคะ มีข้อสงสัยอะไรนะคะ ก็สามารถเปิดคลิปเข้ามาดู ที่คุณครูสอนไปก่อนหน้านี้และสามารถนำคำตอบนั้นมาเติมลงให้ถูกต้องค่ะ แล้วเราพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ